สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตัดรองทรงสูงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับ เวลาเราทำงานนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่ลูกค้าใส่แมสมาตัดผมนะครับ สิ่งที่เราจะทำงานให้มันคล่องแคล่วหรือว่ารวดเร็วนะครับ มันก็จะลดลงนะครับ เราต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ วันนี้ผมก็จะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับสำหรับการขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อยากให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ พยายามดูแล้วก็สังเกตแล้วก็จดจำนะครับ แล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน
All your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
สำหรับการขึ้นทรงนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำน้องๆนะครับ เราควรที่จะไล่เก็บขอบผมนะครับ ไล่ระดับขอบผมขึ้นไปในตัวด้วยนะครับ เวลาเราเก็บงานนะครับ ในภายหลังมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะดูเป็นกรอบเป็นทรงนะครับทำให้เราทำงานได้เร็วทำงานได้ง่ายนะครับ อันนี้เราก็จะ ขึ้นทรงพอให้มันเป็นรูปร่าง หรือว่าเป็นโครงสร้างเป็นทรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บงานภายหลัง
No More hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way that we can live.
สำหรับด้านข้างนะครับที่เราเก็บงานได้ยากหน่อยนะครับซ้ายขวา นะครับวิธีที่จะทำให้ทำงานได้ง่ายนะครับก็เป็นการดึงนะครับสายแมสแล้วก็มาหนีบไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับหรือว่าเพื่อนๆช่างตัดผมนะครับลองนำวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ ด้านข้างเราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า สายแมสไม่ได้เกะกะแล้วนะครับฉะนั้นเวลาผมทำงานนะครับผมก็จะตัดด้านซ้ายขวาให้เสร็จก่อนนะครับ เราเก็บไล่ตรงจรทั้งสองฝั่งนะครับ ให้จบงานแล้วเราค่อยมาไล่เก็บ ท้ายทอยทีหลังได้นะครับเพราะว่าถ้าเรา ดึงสายแมสมาไว้ข้างหลังนานๆนะครับมันตึงไปลูกค้าอาจจะเจ็บ นะครับ
A better day. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
นะครับหลังจากที่ผมใช้หวีใหญ่ขึ้นทรงนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใช้หวีเล็กเหมือนเดิมนะครับในการเก็บทรงในการเก็บงาน นะครับ เป็นการใช้ปลายหวีเล็กนะครับในการไล่เก็บตรงจรตรงขอบผมให้มันขาวให้มันนวลขึ้นนะครับกดให้แนบเลยนะครับสำหรับส่วนไหนที่เราต้องการให้มันสั้นนะครับ ด้านบนนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้สั้นมากนะครับเราใช้หวีด้านหนานะครับของหวีเล็กนะครับหรือว่าเราจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับในกรณีที่เรามีความชำนาญเราใช้หวีเดียวก็ได้นะครับอย่างนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้ด้านหนาของหวีเล็กในการไล่เก็บด้านบนให้มันเชื่อมกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ด้านบนมันสั้นหรือว่ามันขาวเท่า ขอบผมหรือว่าตีนผมอยู่แล้วนะครับ ตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืนหรือว่ายังดูไม่เนียนนะครับเราก็ใช้ปลายหวีในการไล่เก็บเหมือนเดิมนะครับทำวนไปซ้ำไปจนกว่ามันดูกลมกลืนจนกว่ามันดูสวยงามนะครับเราถึงจะจบงานได้
So hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My Heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that
นะครับหลังจากที่เราทำด้านขวาเสร็จเราก็มาทำด้านซ้ายนะครับเพื่อที่เราจะได้ เอาสาย แมสมาไว้ที่หูลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเราดึงไว้นานๆนะครับลูกค้าอาจจะ มันจะตึงไปลูกค้าจะเจ็บฉะนั้นเราก็ต้องเก็บด้านข้างทั้งซ้ายขวานะครับให้มันจบงานนะครับให้มัน เสร็จทีเดียวไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับใช้หวีเล็กในการไล่เก็บนะครับขอบผมตีนผมนะครับให้มันขาวให้มันนวลขึ้นไป นะครับ มือต้องนิ่งนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมพยายามฝึกนะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับเราก็จะเกิดความชำนาญ นี่ฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้ส่วนหนาของหวีเล็กในการไล่เก็บให้มันเชื่อมกัน ระหว่าง ขอบผมไล่ขึ้นไปด้านบนนะครับให้มันดูกลมกลืนให้มันดูนวลนะครับอย่าให้มันเป็นคลื่นหรือว่าเป็นขอบนะครับมันจะได้ดูสวยงาม นะ หรือว่าเราจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับในการไล่เก็บให้มันเชื่อมกันนะครับระหว่างขอบหวีด้านขอบผมด้านบน นะครับ มันก็เซฟนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกหวีนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีความชำนาญหรือยังไม่คล่องเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มัน save ตัวเราด้วย นะครับเพราะว่าถ้าแหว่งไปนะครับเราก็จะเสียเวลาในการแก้งาน นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาที่หนีบ นะครับสายแมสออกนะครับคล้องที่หูเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราถึงจะมาเก็บท้ายทอย ตรงไหนที่มันยังดู ยาวหรือว่ายังดูไม่กลมกลืนยังดูไม่เนียนนะครับแล้วก็ไล่เก็บนะครับ ใช้ได้ทั้งหวีเล็กหวีใหญ่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะ มีความชำนาญแค่ไหนนะครับถ้าเรายังไม่ชำนาญในการใช้หวีเล็กเราก็ใช้หวีใหญ่ไปก่อนนะครับถ้าใช้หวีใหญ่เสร็จนะครับมันยังดูไม่นวลเท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนมาใช้หวีเล็กก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ ขอบผมหรือว่าตีนผมนะครับมันดูขาวดูนวลขึ้นนะครับตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me.
เสร็จแล้วเราก็มาเป่าทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะเช็คดูนะครับ ว่าตรงไหนที่มันยังดูไม่นวลหรือว่ายังดูไม่กลมกลืนนะครับ เราก็มาไล่เก็บไล่แต่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบงาน
All I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I
นะครับท้ายทอยนะครับที่เราดูแล้วมันยังไม่กลมกลืนนะครับ สังเกตดูว่ามันยังดูหนาหรือว่ายังดูดำอยู่นะครับ เราก็จะใช้หวีเล็กนะครับในการ ใช้ปลายหวีนะครับในการไล่เก็บนะครับตีนผมนะฮะกดให้แนบง่าออกมาแล้วก็ไถทำเป็นแถวๆไปนะครับค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็วนกลับไปกลับมานะครับ จนกว่ามันกลมกลืน จนกว่ามันดูนวลดูกลมกลืนนะครับ เป็นงานหวีที่ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์นะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดูกลมกลืนนะครับ ตรงไหนที่มันยังดูยาวอยู่ ยังดูหนาอยู่ ใช้ปลายหวีกดง่าออกมาแล้วก็ไถทำเป็นแถวๆนะครับ มันก็จะดูกลมกลืน ก็ค่อยไล่ก็ค่อยเก็บไปนะครับ ตรงไหนที่เราดูแล้วมันยังไม่กลมกลืนก็วนกลับมาเก็บใหม่ ทำแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเกิดความคล่อง เกิดความชำนาญขึ้นมาเอง
I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world Again, your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
อันนี้ก่อนที่ผมจะจบงานนะครับ ผมก็จะมาเช็คงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการกันขอบผมให้มันดูคมดูชัดขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้โกนหนวดไม่ได้กันหน้าอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่ในการกันให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตรงจอนตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืน หรือว่ายังดูหนาดูดำดูด่างอยู่นะครับ เก็บให้มันนวลเก็บให้มันเนียนไปก่อนนะครับ ทำทั้งสองฝั่งซ้ายขวาก่อนนะครับ เพราะว่า เราดึงสายแมสไปไว้ด้านหลังนะครับ มันก็จะ ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แต่เราก็ต้องใช้ความเร็วนะครับในการเก็บงานนะครับ เพื่อที่จะ เก็บท้ายทอยต่อไป อันนี้เป็นการเก็บงานครั้งสุดท้ายเราก็จบงานได้นะครับ ส่วนผมด้านบนนะครับ ลูกค้าผมสั้นอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการที่จะตัดสั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดให้ลูกค้าแค่ใช้ฟันปลานะครับ ไล่บางนิดเดียวนะครับ ก็จบงานได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าว่าจะเอาออกหรือไม่ออกนะครับ เราก็ต้องสอบถามลูกค้าเอานะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันครับ มาเก็บมาแต่งมากันให้มันดูคมให้มันดูชัดขึ้นนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ก่อนที่เราจะจบงาน ก็ฝากน้องๆนะครับนักเรียนช่างตัดผมนะครับดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแต่ละคลิปที่ทำออกมาก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันไม่เอื้อในการที่จะทำคลิปนะครับเราก็ไม่ อยากที่จะทำเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญคือ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่อยากให้เราถ่ายนะครับเราก็จะทำเฉพาะลูกค้า แล้วก็มาเช็คงานด้านข้างกันด้านท้ายทอยกันนะครับก่อนที่เราจะจบงานนะครับตรงไหนที่มันยังดูหนาตรงไหนที่มันดูไม่กลมกลืนเราก็ไล่เก็บไล่แต่งนะครับทำอย่างนี้ทุกทรงทำอย่างนี้ทุกหัวนะครับสำหรับสไตล์การทำงานของผมนะครับก็จะทำประมาณนี้นะครับบางท่านก็อาจจะมีเทคนิคมีแนวทางที่แตกต่างกันไปนะครับเราก็ดูแล้วก็จำแล้วก็นำแต่ละแนวทางมาประยุกต์ใช้กับตัวเองก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้เราก็จบงานได้นะครับถ้าจริงๆแล้วบางท่านก็จบงานกันได้นะครับเราก็ พยายามใส่ใจพยายามที่จะ เพิ่มความละเอียดเพิ่มความประณีตให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ลูกค้าประทับใจนะครับ ข้างหลังก็จะดูกลมกลืนดูสวยงามนะครับดูนวลนะครับดูนวลแล้วก็ดูกลมกลืนนะครับ ก็เป็นการตัดรองทรงสูงที่ดูแล้วกลมกลืนดูแล้วสวยงามนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมด้วยกันแล้วกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ